อันนี้ได้57วันครับผม
57มื้อนี่นับจากมื้อที่ลงกองหรือเพาะเมล็ด
นับจากเพาะเลยครับ
นับจากเพาะเลย
ถ้าลงกองเนี่ยก็ได้42วันแล้ว
42มื้อแล้ว
ครับผม
อันนี้ใส่จักต้นนี่บ่กวาง
ใส่2ต้นครับ
อ๋อใส่สองต้น
ในหลุมเดียวเนี่ยใส่2ต้นนี่ครับ
เปิด ให้เบิ่งนะ โอ้นะครับอันเนี้ยอีกคือเก่านะครับ
โอ้ เนี่ย
<laughs> นี่ครับอันนี้กองที่ใส่ก็คือเป็นกองสลัดเฮาเนาะ
ตัว แมนครับ
ก็คือกองกุ้งนะครับกอง10 ลิตรนะครับใส่2ต้น จริงๆแล้วไทยดีต้นหนึ่งกำลังพอดีเนาะ
แมนครับ
ครับผมแต่ว่านี่ยังทดสอบอยู่
ทดลองครับ
ลองวัดเบิ่งหน่วยยาวส่ำใดเอา หน่วยใหญ่หน่วยยาวส่ำใด
โอ้ โหเนี่ย
นี่เบิ่งเด้อครับ ยาวก็ศอกแล้วนะครับนี่ลองชิมเบิ่งท่านประธาน แบนมาลองชิมบักทั่วเบิ่งว่าบักทั่วในขี้ดินครับ บักทั่วอยู่ในน้ำนี่รสชาติมันสิแตกต่างกันบ่เอา เอาลองมาชิมเบิ่งเอากวางลองเด็ดมาให้ชิมเบิ่งน้ำเนี่ย <laughs> เอา คนละหน่วยคนละ
เออ
อู้เอาไปตำส้มเนาะ
หน่วยแบนมาตั้งพี่ ฮะ
เอาไปตำส้มแหม คือสิแซ่บแหมกวาง
เอา
เอา
บ่แบนมาลองชิมให้แหน่
เอาไปตำเอานี่เอา
ซิม
บ่ต้องซิมหลายดอกเอาไปตำส้มนี่3หน่วยก็พอเลยได้นี่เฮ้ยกวาง
ไปได้
นี่
ไปได้
หวานครับ หวานครับ
อืม
ไปได้
หวาน
หวานบ่
อืม
นั่นตัวแปลก
เอาแบนลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่ง
หวานหวานหวาน
แปลกแห้ง
รสชาติหวาน
หวานเลยแม่นบ่
หวาน
กรอบป่ะ มันอยู่ในน้ำเนาะมันก็น่าสิหวานกว่าแล้ววะ
แม่น
มันอิ่มน้ำไง
ปลูกบ่ยากเนาะกวางใส่เวลาเพาะเมล็ดจักมื้อ
3-5 วัน
ฮะ
5 วันก็มีรากแล้ว
5 มื้อจักมื้อเขาลงกองได้
10 วัน
10 มื้อซ้ำสลัดเลยนะครับ
10 วัน12 วันลงกองได้เลย
10 ถึง 12 วันก็สามารถลงกองได้แล้วเด้อครับเด้อ45 มื้อเริ่มได้กินหน่วยเนาะ45 มื้อนี่นับจากมื้อลงกองนะครับ ถึงบ่แต่คันนับจากมื้อเพาะเมล็ดเลยก็บวก12เข้าไปนะครับก็จะเป็น 57 มื้อ
แม่นครับ 57
3หน่วยก็พอตำเดี๋ยวนี้เพราะมันยาวแฮง
หวานอีหลี
แม่น
3หน่วยก็พอตำแล้ว3หน่วยก็ได้ครกหนึงแล้วนี่
ไม่ได้ตัวยังไงครับไม่ได้ตัว
แบบกรอบพร้อม
แต่เรือ
หวานอีหลีหวานอีหลี
มันยังไงบ่หลาย
ยังไงบ่หลายเนาะ
แมน
มันยังบ่ทันใหญ่หลายอยู่เพราะมันเด็บ
แมนนี่ครับยังเต็มใช่ไหมครับนี่บ่นี่ครับ
ใหญ่น่ะ
เบิ่งมีแต่หน่วยได้ครับนั่น
นี่ครับ นี่แม่นบ่แล้วนี่ครับ
นี่ แม่นบ่ได้เนาะ
เนี่ย เฮ้ย
กวางลองยกข้างให้ไหมมีพี่น้องถามอยู่ว่าเฮ็ดข้างยังไดลงรูปไป <laughs> ยกข้างให้เบิ่งแหน่ มันเป็นข้างบักแตงกันละเนาะ
มันเป็นข้างธรรมดา
ข้างธรรมดาล่ะครับ
ข้างๆที่เขา ปลูกในดินอะไรครับที่เขาตั้งขึ้นว่าอันนี้คือแบบ
แต่ว่านี่เอามานอน
ไม่เอามานอน <laughs> เอานอน
แล้วก็พี่น้องบอกว่าเอาเป็นหยังคือบ่เอากองลงต่ำๆนะไอ้เครือบักทั่วมันสูงนะเนาะอันนี้มันเป็นสัตว์เล็กที่มีอยู่แล้วนะครับเนาะก็เอามาตั้ง ปลูกร่องเบิ่งซื่อๆนะครับว่าท่านเดี๋ยวจริงโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอีกคือเก่าครับสวัสดีครับ
ปลูกร่องครับ